ทำให้จะมีพื้นที่ใช้สอยภายในอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นและค่อนข้างจะกว้างมาก รู้สึกว่าเบาะเนี่ย นิ่มเอาจริงเขาได้รางวัลด้วยนะคนมันเป็นรางวัล Muse Design Award นะครับของหน้าตาการดีไซน์เนี่ยมันจะแอบเหมือนเทสลานิดนึงนะครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู xpeng G หก นะครับ รถ SUV Coupe นะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ว่า xpeng ตัว G หก คันนี้จะมีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะพร้อมส่งมอบรถเนี่ยในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะทุกคน ซึ่งตัวที่จะมาขายในบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ คือในตัวของ ห้าแปดศูนย์ Long Range นะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้น และอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัว เจ็ดห้าห้า Long Range นะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่ได้เอามาขายเนี่ยจะเป็นตัว เจ็ดร้อย Performance All Wheel Drive นะครับ ซึ่งก็แอบน่าเสียดายเหมือนกัน แต่ก็จะมีเข้ามาเนี่ยสองตัวให้เราเนี่ยได้เลือกกันนะครับ ก็จะมีการมาโชว์รถอะไรต่างๆนะที่งาน Motor Show ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูหน่อยว่ารถคันนี้เนี่ยจะมี highlight ความน่าสนใจอะไรต่างๆเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ มาครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะบอกคือมันเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับซึ่งมันคือนวัตกรรม Cell to Body นะครับซึ่ง Cell to Body เนี่ยคือการที่เขาเนี่ยเอาแบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับโดยเอาตัวถังเนี่ยครอบแบตเตอรี่ลงไปอีกทีหนึ่งทำให้จะมีพื้นที่ใช้สอยภายในอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นและค่อนข้างจะกว้างมากโดยซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภายในรถอีกทีหนึ่งแต่ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายนอกต่างๆเนี่ยผมถือว่าสวยมากนะทุกคนคันนี้มันจะออกแนวอวกาศอวกาศนิดนึงนะครับเพราะว่าคนออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบนิยายนิยายนิดนึงทุกคนคือใครที่ชอบรถแบบสไตล์แบบเหลี่ยมๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นคันนี้อาจจะไม่ชอบแต่ว่าถ้าใครชอบแบบที่ดูมีเส้นสายดูแบบเออแปลกๆเนี่ยผมว่าอาจจะชอบคันนี้ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าชอบนะมันดูสวยดีเรื่องไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี Daytime อย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีตะแกรงสีดำนะครับซึ่งตรงนี้ผมชอบผมมองว่าสวยดีและในเรื่องของเซ็นเซอร์ของรถคันนี้มันจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด จุดนะครับซึ่งในสเปคของไทยเนี่ยยังไม่ชัวร์นะทุกคนว่าจะมีเซ็นเซอร์อะไรยังไงเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวต้องรอออกมาเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับและในเรื่องของมิติตัวถังคันนี้เนี่ยจะมีความยาวที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับความกว้างเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรและความสูงเนี่ย หนึ่งพั หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับและนี่ครับไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูล้อนิดนึงทุกคน ล้อคันนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับทุกคนเป็นแบบสี two-tone นะมันจะไม่ได้ดำมากจะเป็นเทาๆอันนี้จะเทาเข้มหน่อยอันนี้ก็จะเทาอ่อนและยางเนี่ยเป็นขนาด สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับซึ่งได้มาเป็นยางของมิชลินนะทุกคนก็ถือว่ายางดีและนี่ตรงซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีสีดำตัดนะครับทุกคนซึ่งในตัวถังเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างนึงที่เป็นกิมมิคนะผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นไหมคือในตัวสีส้มเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแบบเมทัลลิกสีฟ้าแบบอ่อนๆซ่อนอยู่นะทุกคนซึ่งมันแบบจะอยู่ในเนื้อเดียวกันเลยซึ่งเออ ปกติแล้วเนี่ยสีส้มสีฟ้าเนี่ย มันไม่น่าจะเข้ากันทุกคนแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันเลยแต่ว่าเฮ้ยพอมันอยู่ในรถคันนี้ผมว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีอ่ะสวยมากเลยทุกคนเนี่ยตรงนี้มีสัญลักษณ์ฮะ xpeng ตรงนี้แล้วก็นี่มีกล้องมา สองจุดเลยตรงนี้นะฮะ นี่ป่ะเดี๋ยวมาดูพื้นที่ข้างหลังกันหน่อยนะครับเอ้ยลืมบอกไปทุกคนคันนี้มีการให้มาเป็น glass roof นะครับก็ตั้งแต่ด้านหน้ารถเนี่ยไปจนถึงเบาะนั่งแถวสองเลยเป็น glass roof แบบไม่มีเสาขั้นตรงกลางทุกคนคือโล่งๆออกไปเลยนะครับมาฮะ นี่ ซึ่งพื้นที่เก็บของของเขาเนี่ย ผมถือว่า มีขนาด ใหญ่แล้วก็ดูกว้างขวางมากทุกคน ซึ่งพื้นที่เก็บของเนี่ยความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลิตรนะครับและถ้าเราพับเบาะเหลือลงไปเนี่ยจะมีความจุเพิ่มมาเนี่ยเป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ลิตรเลยนะครับเนี่ยนี่แล้วเดี๋ยวมาดูพื้นที่ตรงนี้กัน นี่ เปิดออกมาเนี่ยก็จะ โล่งๆนะก็อาจจะเติมของเก็บของอะไรอย่างเงี้ย ได้เล็กน้อยนะสำหรับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะทุกคน อืมนี่ปิดปุ๊บอ่ะ ที่ปิดก็อ่ะอยู่นี่เออเบลอไปหมดนี่ที่ปิดจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ อ่ะ ปุ๊บมาแล้วมาดูเรื่องของท้ายรถนิดนึงนี่จะมีกล้องมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ไฟท้ายเนี่ยดูสวยดีเท่มากมีสัญลักษณ์ต่างๆนะยี่ห้อ xpeng G หก นะครับเนี่ยมีเซ็นเซอร์ เกิดด้านล่างสีดำผมมองว่าสวยดีแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไฟนะทุกคนรถคันนี้จะรองรับการชาร์จ เอ ซี สูงสุดเนี่ยที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับและก็รองรับการชาร์จ ดี ซี หรือว่า Direct Charge สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด กิโลวัตต์นะครับซึ่งสมมติแบตเราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชาร์จไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถชาร์จเสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคนก็ถือว่าเร็วมากและในตัวที่เรา รีวิวกันอยู่ตอนนี้มันจะเป็นตัวเริ่มต้นก็คือการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยก็คือวิ่งได้ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือจะวิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็คือสองตัวที่ขายแต่ตัว Performance All Wheel Drive เนี่ยก็คือตัวนั้นวิ่งได้ เจ็ดร้อย นะครับก็อาจจะลดหลั่นตามลงไปตามการใช้งานจริงของแต่ละคนแล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า แน่ๆแหละต้องมีอ่ะทุกคนประมาณนี้เป็นต้นไปจนถึง หนึ่งจุดแปด นะครับก็ซึ่งต้องมารอลุ้นกันนะว่าราคงราคาเปิดตัวมาอะไรจะเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวไปดูการออกแบบภายในกันต่อเลยครับ มามาดูการออกแบบภายในกัน จริงทุกคนต้องบอกว่าดูดีมาก แต่อย่างแรกเลยรู้สึกว่าเบาะเนี่ยนิ่ม นิ่มในที่นี้แบบไม่ได้รู้สึกว่าสบาย ดูนิ่มไปมากเลยแหละ เดี๋ยวลองไปนั่งคันจริงกันดูนะ ผมรู้สึกมันนิ่มไปนิดนึง แต่ในเรื่องความสวยงามเนี่ยยกให้จริงนะครับ เพราะรถคันนี้เอาจริงเขาได้รางวัลด้วยนะทุกคน มันเป็นรางวัล Muse Design Award นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลการออกแบบของประเทศจีนนั่นแหละครับ มาทุกคนมาดูการออกแบบกันคือในเรื่องของหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเนาะ และซึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็จะสามารถปรับฟังก์ชันอะไรได้นะครับ เนี่ยปรับอุณหภูมิแอร์อะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้เลย และหน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วนะทุกคน ซึ่งเป็นขนาดใหญ่มาก แล้วเขาเนี่ยจะรวมการใช้งานต่างๆเนี่ยมาไว้ที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะ ก็ถือว่าถ้าใช้งานได้สะดวกสบายผ่านทางหน้าจอแบบมันใช้งานได้จริงอย่างเงี้ยผมว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่ามันก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวนะ ไม่ต้องมีปุ่มอะไรให้มันดูเกะกะนะครับ ตรงนี้เป็น wireless charging ทุกคน ซึ่งสามารถวางชาร์จได้ สอง เครื่องเลย ปกติมันจะมีเครื่องเดียวนะ อย่างรถทุกวันนี้เราเห็นกันเนี่ย ตัวนี้มี สอง เครื่องเลยทุกคน แล้วเนี่ยบริเวณด้านล่างเนี้ยจะมี ยู เอส บี เอ นะครับ ยู เอส บี ซี นะ ตรงนี้ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ เผื่อใครจะชาร์จอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ก็สามารถใส่ได้อยู่ด้านล่าง แต่ก็มีมาให้อย่างละช่องนะ อย่างละหนึ่ง ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี ซี เนี่ยอีกหนึ่งแล้วก็ปุ่มเปิดประตูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยบริเวณนี้ถ้ากดไปเนี่ยเนี่ยก็คือเปิดเห็นไหมกระจกก็จะเป็นแบบไม่มีขอบนะครับ ข้างบนจะดูมีความสปอร์ตมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเนี่ยนั่นแหละแล้วก็ในพื้นที่เก็บของตรงกลางนะ ก็ถือว่าไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมาก แต่ว่าลึกเนี่ยก็จะวางของได้ใช้งานได้จริงระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีความลึกพอสมควรเนาะแต่ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ที่วางแก้วน้ำสองใบนะฮะนี่แล้วก็กระจกเนี่ยจะมี detail มาให้นะ ก็คือจะมีไฟติดมาด้วยนี่ ก็มันจะเพิ่มความสว่างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็โอเคดีเลย รถจีนบางยี่ห้อเนี่ยก็จะเห็นว่าที่กระจกชอบมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เดี๋ยวมันจะซ่อนอยู่ที่กระจกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่บอกไปตัวนี้เป็น glass roof ทุกคน ซึ่งจะโล่งเลยตั้งแต่ข้างหน้าไปจนถึงข้างหลังนะทุกคนก็ถือว่าดีมากมันจะดูโปร่งโล่งสบายนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เพราะไม่มีเสาขั้นตรงกลางด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปก็เดี๋ยวไปดูเบาะนั่งแถวสองกันต่อครับ มาฮะมาดูพื้นที่นั่งแถวสองกันต่อทุกคนเนี่ยที่ผมบอกไปนะเนี่ยในเรื่องนวัตกรรมของเขาเนี่ยพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะนั่งสบายมากทุกคน legroom headroom เนี่ยเหลือนั่งสบายๆเลยทุกคน แล้วเมื่อกี้ลืมบอกไปทุกคนด้านหน้าเนี่ยบริเวณผู้โดยสารเนี่ยมันจะมี ambient light มาให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีแอร์ติดมาให้สองช่องนะครับรวมถึง Type C เนี่ยมีมาให้สองช่องเหมือนกันทุกคน แล้วก็เอาจริงเรื่องวัสดุอะไรเงี้ยมันจะเป็นหนังแบบว่ามันจะมีความนุ่มๆนิดนึง ซึ่งรู้สึกดูดีนะ มันดูแบบว่าดูไม่กอกแกกทุกคนเวลามันเป็นหนังนุ่มๆอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเออจับแล้วมันแบบว่า feel มันจะดีนะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะตัดกับผ้าตรงเนี้ยก็จะเป็นลวดลายที่เขาตัดกันนี่แล้วก็ตรงกลาง ก็เป็นที่พักแขนเฉยๆทุกคน เดี๋ยวนะ นี่เอ้ยมีเกือบไม่เห็น อ่า มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย แหม เกือบหลอกกันแล้วทุกคน แหม เกือบหลงนึกว่าไม่มีอะไรเลย นี่ก็น่าใช้งานได้จริงนะแบบนี้ นี่เก็บกระดันให้เรียบร้อย ไอโซฟิกอะไรมีติดมาให้หมดนะครับ เอาจริงเนี่ย ผมว่าภาพรวมเนี่ยดูดีเลยนะ น่าสนใจเนี่ย ด้านข้างก็มีไฟมาให้นะ เนี่ยกดเปิด กดปิดก็มีปุ่มอยู่ นี่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของพื้นที่เบาะนั่งแถวสองครับ มาครับ หลังจากพาชมรอบคันไปแล้วเนี่ย ผมขอสรุปภาพรวมสักนิดนึงนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เรื่องของหน้าตาการดีไซน์เนี่ยมันจะแอบเหมือนเทสลานิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันก็เป็น inspire ของทางคนออกแบบนะเขาชอบอะไรแบบนี้ แล้วผมคิดว่ารถคันนี้ถ้าเอามาขายแล้วเนี่ยภาพรวมก็น่าจะเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เขาได้ให้มาเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจดี รวมถึงการดีไซน์การออกแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็เดี๋ยวรอไปชมกันได้ที่งาน Motor Show ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ก็คือมันน่าจะมาในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านจนถึง หนึ่งจุดแปด ล้านเนาะ ก็ราคาถือว่าดูดี เพราะว่าในกลุ่มของตัว xpeng เนี่ยในรถคันนี้ จี หก เนี่ยเขาอาจจะมองในกลุ่มที่ target สูงกว่าตัวฉางอันนิดนึงของ Deepal อะไรอย่างเงี้ยราคามันเลยสูงกว่า มันอาจจะไปชนกับพวก ซี อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ segment นั้นซะมากกว่านะครับ ก็นี่จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของรถคันนี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนดูรถรุ่นอะไรกันเนี่ยหรือจะรถคันไหนเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยก็รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายทุกคน